มาดูประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรือหลวงสุโขทัยของกองทัพเรือ ซึ่งมีอายุเกือบ36 ปีฮะท่านผู้ฟังที่ไปประสบอุบัติเหตุเรือเอียงหลังจากคลื่นลมแรง แล้วก็ส่งผลทำให้น้ำทะเลเข้าเครื่องจนกระทั่งมีปัญหาเครื่องดับ ล่าสุดเรือหลวงสุโขทัยจมลงใต้ผิวน้ำแล้วนะครับ ปิดตำนานเรือรบที่รองรับการรบแบบ 3 มิติ ทั้งทางอากาศ สงครามผิวน้ำและปราบเรือดำน้ำนะครับ อย่างที่รายงานไปในช่วงที่กำลังลาดตระเวนในระยะห่างจากท่าเรืออำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในระยะประมาณ 20 ไมล์มีน้ำทะเลบางส่วนไหลเข้าระบบเครื่องไฟฟ้าผ่านท่อไอเสียข้างเรือ แล้วหลังจากนั้นก็ส่งผลทำให้เครื่องไฟฟ้าดับ ซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์และเป็นเครื่องจักรที่ใหญ่ที่สุดของเรือ จนทำให้เรือไม่สามารถควบคุมการทรงตัวได้ น้ำไหลเข้าตัวเรืออย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้เรือเอียงและจมลงสู่ใต้ผิวน้ำนะครับ